สวัสดีด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ HoCky NeVeR Die วันนี้ก็จะมาสอนลง mod GTA San Andreas นะครับ ก็คือเกมนี้นั่นเองนะครับ นี่เกมนี้นะครับ โอเคแล้วก็ จะมา สอนลงแบบไม่ต้องมีโปรแกรมอะไรมากครับ ก็คือ จะมาสอนแบบลง automatic นะครับ ก็คือแบบ ลงแบบโหลดตัว mod มากด install ก็เรียบร้อยครับ mod คุณก็จะอยู่ในเกมแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเข้าเว็บก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยเปิด Google Chrome หรือ Internet Explorer ของคุณนะครับ กดไปที่ Google นะครับ เข้าที่ Google นะครับ พิมพ์เฉย นี่ครับเปิดไปเข้า Google นะครับ รอหน่อยรอหน่อย โอเค ช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะอัดไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ให้คุณพิมพ์ว่า GTA R นะครับ นี่อย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง มันช้าจังวะ มันก็จะเป็นเว็บนี้นะครับ นี่นะครับ เว็บนี้นะครับ เปิด แล้วก็มีอันนี้อีกอันหนึ่งนะเกม Modding ใช่ปะ เกม Modding นะครับ นี่ เว็บนี้นะครับเว็บนี้ มันก็จะมีหลายภาคเหมือนกันนะครับ มี GTA San Andreas มี GTA ภาคโกงภาคเก่าก็มีเหมือนกันนะครับ ภาค B I V มีทุกภาคครับ แต่สองเว็บนี้มันจะต่างกันนะครับ คือ ถ้าคอมคุณแรงอ่ะ แล้วโหลดตัวแบบโหลด รถอ่ะรถมันจะมีเขาเรียกอะไรนะ คุณภาพ เขาเรียกว่าคุณภาพของความสวยของรถนะครับไม่เหมือนกันนะครับ บางคันมันอาจจะดูแบบกะโหลกกะโหลกกะลาครับแบบไม่มีเงาเลย แล้วบางคันมันอาจจะมีเงาที่เขาทำแบบมาเพื่อแบบ PC แบบ แรงๆเลยนะครับ แบบเล่นแล้วไม่กระตกนะครับ โอเค ก็คือแบบ เขาจะทำเหมือนคุณภาพไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ผมก็จะสาธิตนะครับ คือ mod แบบ mod skin ตัวของตัว CJ น่ะ อันนี้คือเราต้องลงเองนะครับ ลงเองนะครับ แต่ไอ้ถ้า mod เป็น mod NPC นะครับ ก็จะเป็นแบบ ลงอย่างนี้ครับ เนี่ย mod ลง เป็นแบบ NPC แล้วก็จะมี GTA 5 นะครับ GTA 4 GTA V นะครับ San Andreas Vice City GTA Mobile GTA Classic นะครับ นะจะทดลองอันนี้กัน ก็จะสอนโหลด นะครับ กดเข้ามานะครับ ปิดอันนี้ไป โอเค อ้าวเชี่ยทำไมมันอันนี้เหมือนกันเลยวะ นี่กดอันนี้มานะครับ โบ๊ะ กดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเว็บนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว copy link ไว้ก่อน โอเคปิดไป เดี๋ยวรออันนี้ขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ โอเค รถก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะ โอเค คือรถคันนี้ก็ ชื่อรุ่นนะครับ แบรนด์โตโยต้า โมเดลก็เวลไฟ พาร์ท ก็อันนี้ตามนี้ครับ Rear View Rear View Model 2 Moonbeam นะครับ ก็คือทำเฉพาะโดยแบบรถใน GTA ที่ชื่อ Moonbeam นะครับ โอเค แต่ไม่ต้องห่วงครับ สมมติคุณอยาก เดี๋ยวผมพูดทีหลังนะโหลดมาก่อน กดดาวน์โหลดตรงสีฟ้านี้นะครับ โอเค ก็เลื่อนลงมานะครับ มันได้เขียนว่า you are about to download file 75 อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ชื่อไฟล์ของมันนะครับ เขาก็จะให้รอประมาณ 40 วินะฮะ ก็รอไปก่อน อาจจะดูแหลกๆหน่อย เพราะผมอัดไปด้วยครับ อัดไปด้วยแล้วก็ ไอ้นี่ไปด้วย เล่นเน็ตไปด้วย มันเลยดูช้าๆ ปุ๊บพอโหลดเสร็จมันก็จะมีสีฟ้านะครับ เอ้ยไม่ใช่สีฟ้าไอ้สีเขียวนะครับเขียนไว้ click here to start the download นะครับ กดตรงนี้ครับ กดปุ๊บ ใช่ไหม อ้าวเชี่ย งั้นรอใหม่ครับเมื่อกี้มันเหมือนกด refresh นะครับ เมื่อกี้เผลอเด้งนะครับ กดสีเขียวเนี่ย พอปุ๊บมันก็จะโหลดอย่างเงี้ย แล้วก็จะขึ้นมาอย่างงี้ ใช่ไหม กด เหมือนจะขึ้นมา ขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวอีกเว็บหนึ่งก็ ทำอีก คลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เหมือนว่ามันจะแหลกมากเลยนะครับ โอเค จะรอจนกว่าจะเสร็จนะครับ เป็นเว็บต่างประเทศนะครับ มันอาจจะดูช้าๆเร็วๆบางอันนะครับ โอเค เสร็จยัง เสร็จยัง ได้แล้วนะ ปึ๊บ ก็รอก่อนแป๊บนึง รอสักพักนะครับ โอเค ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งใช่ไหม เสร็จหรือยังเอ่ยรอดูอยู่ โอเคก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งใช่ไหม โอเคก็อย่าเพิ่งปิด Google Chrome ไปแล้วกันนะครับถ้ามันขึ้นอย่างนั้นละค้างนะครับ โอเคก็เหมือนบันทึกไฟล์อยู่นะครับโอเคแล้วเข้าไปที่ คอมพิวเตอร์นะครับกดไปที่ดาวน์โหลดนะ มันจะมีอันหน้ามา เอาอันนี้ออกมา โอเค รอค่อนข้างนานเลยสัก refresh ก่อนหนึ่งที สองที โอเค ก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ แล้วกดแตกไฟล์นะฮะ นานจังวะ ปกติไม่นานนี่หว่า ชักนานไปแล้วนะ จะ10 นาทีแล้วนะเว้ย นานนะผม อ้าว ทีแม่งมาไอ้เนี่ยอะไรของกูวะเนี่ยโอ้ย ช้าแล้วช้าอีก โอเคมันก็ถึงแบบเด้งมาตรงนี้ครับเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ทำไมวะเมื่อกี้อุตส่าห์ติดแล้ว อ้าว Windows ถึงกับค้างเลยครับ โอเค นี่ กดคลิกขวานะครับ เอ้าเป็นอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยเจ๊งแล้วคอมกู เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะครับ โอเคนะครับ คือ แม่งเหมือนค้างครับคือผมอัดไปด้วยแล้วโปรแกรมแม่งแบบแหลกด้วยไง โอเคคือผม คุณก็กดคลิกขวาแตกไฟล์นะครับ แล้วผมจะคลิกเข้าไปแล้วกัน ต้องเปิดขึ้นมานะครับไอ้เหี้ยจะได้จบปัญหาแล้วเสร็จ ผมจะลากไอ้นี่ออกมา แตกไฟล์ง่ายวิกูรออะไรของกูเนี่ย ประมาณ5 ทีเลยเมื่อกี้แม่งแบบ Windows not report แบบรัวๆเลย รอก่อน มันอาจจะช้านิดหน่อย นะครับ ค้างอีกแล้วค้างอีกแล้ว รอไป สักพัก จะนานไปแล้วนะเว้ย เดี๋ยวขอไปแก้ไอ้โปรแกรมนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนที่แตกไฟล์แล้วนะครับโอเคเอาได้แล้วไม่ต้องแล้ว โอเค โอ้โห นี่ครับก็จะเป็นรูปGTA แซนนี้นะครับ โอเค กูก็กดเข้าไป ปึ๊บ รอสักพักครับ นี่ นะครับ คือ รถก็จะเป็นอย่างนี้นะใช่ไหมครับ นี่เป็นนี้ สวยเลยฮะสวยทั้งภายนอกทั้งภายในเลยครับ กดโค้ดไปครับ สมมุติ มันทำมาสำหรับมูนบีมนะครับแต่คุณ คือบางคนแบบเอ้ยกูไม่อยากแบบให้มันเป็นรถคันนี้ว่ะรถแม่งไม่ใช่รถแบบ งานอดิเรกแบบไม่ใช่รถออกงานกูว่ะ คือกูอยากได้คันอื่นได้ครับเขาเปลี่ยนได้นะครับกดไปกดปุ่มนี้นะครับปุ๊บ ก็กด สมมุติคุณอยากเลือกรถอะไรนะลงได้หมดนะ นี่ฮะ นี่อยากเลือกรถอะไรครับ นี่ครับ Buffalo Bullet แท็กซี่ก็ได้นะเอารถในพวกนี้รถซิ่งเป็นแท็กซี่ได้ครับรถขับอะไรเงี้ยโคเมดนะครับ เนี่ยได้หมดเลยครับ นี่ฮันเลอร์เจตเตอร์อย่างเงี้ย แล้วตำรวจได้ทำได้หมดนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ มันรถตำรวจแม่งไอ้สัตว์มันใต้นี่นะครับ สมมติ ตัวเกมของคุณนะครับให้กด โบ อะไรสักอย่างอะ กดไปตรงปุ่มนี้นะครับเดี๋ยวรอขึ้นมามันจะมีให้เลือกไฟล์นะครับ โอเค ไฟล์เกมของคุณอยู่ตรงไหนนะครับ ให้กดไปตรงนั้นนะครับ ชิบหาย กดโอเคนะครับ ให้กดแต่ชื่อไฟล์นะครับแล้วก็กดโอเคปุ๊บ นะครับ นี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับแล้วก็กด install นะครับ มันจะเขียนว่า type of installation มันจะติ๊ก automatic นะครับ กด install โบะ มันจะดูเหมือนค้างนะครับแต่มันไม่ค้างมันกำลังทำงานอยู่นะครับ รอไปสักพักหนึ่งคลิปนี้ยาวมากๆ15 นาทีได้ อ้าวมาแล้วนะครับ โอ้โห แม่งเหมือน error เลยนะครับ โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างเงี้ย ภาษารัสเซีย ภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะ Install successfully นะครับ Complete enjoy the game นะครับ ก่อนที่คุณจะกด finish นะครับ ให้คุณกดติ๊กออกให้หมดก่อนนะครับ อ้าว ทีนี้ ในเกมของคุณก็จะมี ในเกมของคุณในเกม GTA ของคุณก็จะเห็นรถตำรวจเป็นรถเด็กแว้นอย่างนี้นะครับ เหมือนเป็นรถพวกผิดกฎหมายนะครับ เราจะซิ่งยังไงแม่ง เราก็ด่ากลับได้ครับไอ้ตำรวจเด็กแว้นนะฮะ แล้วก็จะเห็นรถตำรวจเป็นรถอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็กด finish ไป นะครับ โอเค เดี๋ยวทำ อีกเว็บหนึ่งให้นะครับ โอเค ขอขอบคุณที่ทุกคนรับชมนะครับ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วย subscribe ด้วยนะครับ อยากให้ สอนอะไร อยากให้ลง mod อะไรก็ขอกันมาได้ครับ เดี๋ยวผมมาหาแล้วลงทำคลิปให้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีจ้า